คนเรามักจะคิดว่าต้องลงทุนหุ้นเท่านั้นถึงจะรวย แต่จริงๆแล้วลงทุนกองทุนก็รวยได้เหมือนกันค่ะ ถ้าอยากรู้คุณต้องดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Investment หนึ่งศูนย์หนึ่ง by Beauty Investor นะคะ ต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่ารายการนี้นะคะเป็นรายการน้องใหม่ของ Beauty Investor ค่ะ ซึ่งรายการนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษานะคะเกี่ยวกับการลงทุนนั่นเองค่ะสำหรับหัวข้อของวันนี้นะคะเราก็จะพูดคุยกันเกี่ยวกับกองทุนรวมแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ทีนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับกองทุนรวมหรือว่า Mutual Fund กันก่อนค่ะ กองทุนรวมก็คือการนำเงินของผู้ลงทุนทั้งหลายนะคะมากองรวมๆกันค่ะ แล้วก็ให้ Fund Manager หรือว่าผู้จัดการกองทุนนั่นเองเป็นผู้บริหารค่ะ ซึ่งกองทุนรวมนะคะมีจุดเด่นด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ คุณสามารถลงทุนได้โดยใช้จำนวนเงินไม่เยอะ ข้อสองนะคะก็คือมีมืออาชีพมาดูแลให้นั่นเองสำหรับข้อสามนะคะข้อสุดท้ายแล้วค่ะก็เป็นการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนค่ะ ทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราแบ่งวิธีการบริหารจัดการกองทุนเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกมาเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะก็คือ passive fund แล้วก็ active fund นั่นเองค่ะ อ่ะเรามาคุยในเรื่องของ active fund กันก่อนเลยนะคะ active fund คืออะไร active fund เนี่ยเราก็จะมีผู้จัดการกองทุนนะคะมาคอยบริหารจัดการเกี่ยวกับการลงทุนให้เรานะคะ หน้าที่ของเขาก็คือการเอาชนะดัชนีชี้นำให้ได้นั่นเองค่ะ สำหรับข้อดีข้อเสียของ Active Fund กันบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ก็จะมีคนเก่งๆนะคะ มาบริหารเงินให้กับเรา ถามว่าเก่งแค่ไหนดูอย่างไรถึงเก่งนะคะ แน่นอนว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาต้องมีไลเซนส์ของผู้จัดการกองทุนนั่นเองค่ะ สองนะคะก็จะมีความยืดหยุ่นที่มากขึ้นสำหรับการปรับพอร์ตตามสถานการณ์ค่ะ สามนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่สูงมากกว่าดัชนีชี้นำนั่นเองค่ะ ส่วนข้อด้อยก็คือข้อแรกนะคะเราอาจจะเจอกับความตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้จัดการกองทุนในการเลือกสินทรัพย์ก็ได้ค่ะ สำหรับข้อด้อยข้อที่สองนะคะก็คือว่ากอง Active Fund เนี่ยมักจะเก็บค่าบริหารจัดการที่แพงกว่ากอง Passive Fund ค่ะประมาณสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฟังแล้วดูเหมือนไม่เยอะใช่ไหมล่ะคะแต่ถ้าเกิดว่ายิ่งนานวันเท่าไหร่นะคะมูลค่าตรงนี้ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆล่ะค่ะ สำหรับกองทุน Passive Fund กันบ้างนะคะแน่นอนค่ะว่าจะมีลักษณะที่ตรงข้ามกับ Active Fund นั่นเองนะคะซึ่งกองทุน Passive Fund เนี่ยจะวิ่งล้อกับดัชนีที่เรียกว่าเป็นดัชนีชี้นำนั่นเองนะคะเช่น Set Index เซ็ต ร้อย หรือว่า S and P ห้าร้อย หรือว่า NASDAQ นั่นเองค่ะ สำหรับข้อดีนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันสองข้อค่ะ Passive Fund อย่างแรกเลยเนี่ยค่าธรรมเนียมมักจะถูกมากๆนะคะ อย่างที่สองก็คือผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยมักจะดีกว่าด้วยนะคะ ส่วนข้อด้อยคืออะไร ข้อด้อยเนี่ยในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะสัก สามถึงห้า ปีเนี่ยผลตอบแทนอาจจะดูไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ซึ่งจะเหมาะกับคนที่ต้องการลงทุนแบบระยะยาวจริงๆค่ะ ต่อมาเรามาลองดูกันบ้างนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าลงทุนแบบ Passive Fund เนี่ยแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะเอาละค่ะทีนี้เรามายกตัวอย่างแรกกันก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลงทุนใน S and P ห้าร้อย นะคะในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะคะ เป็นระยะเวลา สี่สิบห้า ปี ผลตอบแทนที่คุณจะได้นะคะ แน่นอนว่าอยู่ที่ สี่พันเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาฟากฝั่งหุ้นไทยกันบ้างนะคะ อย่าง เซ็ต ห้าสิบ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราลงทุนตั้งแต่ปี สองพัน นะคะ ลงทุนเป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีนะ เราก็จะได้ผลตอบแทนประมาณสัก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครลงทุนใน Passive Fund นะคะ ต้องอดใจรอกันนิดนึงเลยค่ะ เพราะว่ากว่าจะได้ผลตอบแทนที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงแล้วค่ะ เอาละค่ะ ส่วนแรกนะคะ เราก็จบลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการแบ่งแยกประเภทของกองทุนบ้างนะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ ห้า ประเภทค่ะ นั่นก็คือนะคะ อย่างแรกก่อนเลยค่ะ กองทุนรวมตลาดเงินนะคะ กองทุนรวมตราสารหนี้ กองทุนรวมผสมนะคะ แล้วกองทุนรวมตราสารทุน และกองทุนรวมสินทรัพย์ทางเลือกค่ะ เอาละค่ะ เรามาพูดถึงประเภทแรกกันก่อนนะคะ กองทุนรวมตลาดเงินนั่นเองค่ะ เป็นกองทุนรวมที่มีนโยบายการลงทุนในเงินฝากนะคะ หรือว่าตราสารหนี้ทั้งใน แล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ ที่มีอายุคงเหลือไม่เกิน หนึ่ง ปีนะคะ เน้นย้ำนะว่าไม่เกิน หนึ่ง ปีค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ไม่เคย ลงทุนมาก่อน หรือว่าไม่ต้องการความเสี่ยงเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ก็ให้ผลตอบแทนที่ไม่เยอะตามไปด้วยนะคะ โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีละค่ะ สำหรับกองทุนรวมอันที่สองนะคะ ก็คือกองทุนรวมตราสารหนี้นั่นเองนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันกับกองทุนรวมตลาดเงินค่ะ แต่ว่าความแตกต่างเนี่ยอยู่ที่ระยะเวลานะคะ แล้วก็ความเสี่ยงด้วย โดยส่วนระยะเวลานะคะของกองทุนรวมตราสารหนี้ก่อนนะคะ ก็จะมีอายุที่ไม่เกิน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะ ส่วนความเสี่ยงก็จะสูงกว่ากองทุนรวมตลาดเงินนะคะ แต่ยังถือว่าความเสี่ยงต่ำอยู่นะ มีผลตอบแทนเฉลี่ยที่สูงขึ้นมานิดนึงค่ะ ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เอาละค่ะ เรามาถึงกองทุนรวมผสมแล้วนะคะ กองทุนรวมผสมก็คือกองทุนที่นักลงทุนสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเงินที่มีเนี่ยไปลงทุนในหุ้น หรือลงทุนในตราสารหนี้นะคะ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงไปในระยะเวลาเดียวกันด้วยนะคะ ซึ่งเหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างปานกลางนะคะ ให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาหน่อยค่ะ ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของการลงทุนระหว่างตราสารหนี้แล้วก็หุ้นด้วยค่ะ สำหรับกองทุนรวมประเภทที่สี่กันบ้างนะคะ ก็คือกองทุนรวมตราสารทุนนั่นเองค่ะ ก็คือว่าเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นสามัญนะคะ หุ้นบุริมสิทธิ์วอร์เรนต์รวมถึงหน่วยลงทุนของกองทุนรวมอื่นๆนะคะ ที่เป็นได้ทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ ซึ่งเหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะคะ ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ แล้วก็ประเภทสุดท้ายนะคะ เป็นกองทุนรวมที่เป็นสินทรัพย์ทางเลือกแล้วค่ะ ก็คือกองทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆนะคะ เช่นสิน สินทรัพย์แบบที่เป็นโภคภัณฑ์อย่างนี้ อ่า ก็คือน้ำมันนะคะ ทองคำ หรืออสังหาริมทรัพย์เป็นต้นนะคะ ซึ่งเหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงเลยนะคะ แล้วก็ต้องการลดความผันผวนของ portfolio ของคุณด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ ผลตอบแทนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเภทสินทรัพย์ของคุณนะคะ แน่นอนก็ให้ผลตอบแทนประมาณสัก สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ สำหรับหัวข้อที่นิกกี้ได้เกริ่นไปนะคะว่าคุณลงทุนในกองทุนรวมแล้วเนี่ยคุณจะรวยได้อย่างไรนะคะนิกกี้ก็ยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้แล้วกันค่ะ สมมุตินะคะคุณลงทุนเดือนละ ห้าพัน บาท เดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ไปลงทุนในกองทุนที่เป็นตราสารทุนหรือหุ้นนั่นเองนะคะ ที่ให้ผลตอบแทนประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ลงทุนแบบนี้ไป สิบ ปีอ่าลงทุนแบบนี้ไป สิบ ปีนะคะ คุณก็จะพบว่าต้นทุนที่คุณไปซื้อกองทุนรวมที่เป็นหุ้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ หกแสน บาทนะคะ แล้วหลังจากสิ้นปีที่สิบเนี่ย คุณก็จะได้เงินทั้งหมดนะคะ กลับมาอยู่ที่ หนึ่งล้านบาท เท่ากับว่าคุณได้กำไรถึง สี่แสน บาทเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างกันบ้างนะคะ ว่าสมมุติว่าคุณเนี่ยมีเงินเก็บ หนึ่งแสน บาทนะคะ หนึ่งแสน บาท แล้วคุณเนี่ยเอาเงิน หนึ่งแสน บาทของคุณนะคะ ไปลงทุนในกองทุนรวมที่เป็นตราสารทุนหรือว่าหุ้นนั่นเองนะคะ ที่ให้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ลงทุนไปครั้งเดียวรอบเดียวนะ แล้วก็ถือแบบลืมถือยาวๆเลยนะคะ หลังจาก สิบ ปีผ่านไปคุณก็จะพบว่าเงินที่ทั้งหมดนะคะ ที่ได้รับคืนมาเนี่ยมีมูลค่าทั้งหมด สองแสน กับ ห้าหมื่น บาทค่ะ สองแสน กับ ห้าหมื่น บาทนะ ดูเหมือนจะน้อยแต่มันไม่น้อยเลยนะคะ เท่ากับว่า สอง เท่ากว่าๆเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ไม่มีเวลานะคะก็สามารถไปหาซื้อกองทุนที่เป็นลักษณะของ Passive Fund กันได้นะคะแค่บาทเดียวนะย้ำว่าแค่บาทเดียวคุณก็สามารถลงทุนได้เหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าไม่มีไอเดียในการที่จะเป็นกองทุน Passive Fund แบบไหนนะคะสามารถเดิน survey ตามธนาคารต่างๆได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาแนะนำคุณนะคะหรือจะ search หาทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะหรือถ้าไม่มีไอเดียจริงๆไม่รู้จริงๆนะคะสามารถ inbox กันมาสอบถามได้นะคะเดี๋ยวนิกกี้แล้วก็ทีมงานเนี่ยจะตอบคุณกลับไปแน่นอนค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นภาพรวมของลักษณะแล้วก็ประเภทของกองทุนรวมกันแล้วนะคะแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจลงทุนในกองทุนรวมจริงๆนะคะอย่าลืมนะคะอ่านคำแนะนำอ่านคำแนะนำก่อนการลงทุนทุกครั้งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะอยากให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้นะคะหรือว่าหัวข้อเกี่ยวกับการลงทุนอะไรนะคะคอมเมนต์กันมาบอกข้างล่างนิดนึงนะคะเราจะได้ทราบค่ะเอาละค่ะสำหรับท่านไหนนะคะชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับนิกกี้แล้วก็ทีมงาน Investment หนึ่งศูนย์หนึ่ง by Beauty Investor ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้วค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ